พี่น้อง กำลังสิเก็บ อ้าว สบายดีพ่อพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง พาพี่น้องเก็บเห็ด เห็ดเสี้ยนพี่น้อง เคยเห็นบ่ เห็ดเสี้ยนเป็นเห็ดชนิดหนึ่งเลยพี่น้อง ออกในขอนในกะตอไม้พี่น้อง คล้ายๆ กับเห็ดหลินจือ พี่น้องเคยเห็นแต่เห็ดหลินจือ คล้ายๆ กัน เห็ดเสี้ยนสิเป็นเห็ดอีกลักษณะหนึ่ง มีรสชาติแปลกๆ นัวในตัวของมันเองพี่น้อง บางคนว่าอิหยังเห็ดเสี้ยน ภาษาบ้านข้อยว่าเห็ดเสี้ยน คนก็ภาษาไทยเห็ดเนื้อพี่น้อง รสชาติมันสินัวๆ พี่น้อง เวลาต้ม หรือว่าแกง ครับ แห้งๆ ไปปิ้ง มาป่นพี่น้อง แซ่บ รสชาตินัวครับ ผู้เฒ่าเพิ่นได้เอิ้นว่าเห็ดเสี้ยน มีรสชาติในตัวของมันพี่น้อง อ่อนๆ นี่ต้มนัวดี รสชาติมันหวาน พาพี่น้องไปเก็บไปเบิ่งนี่ เลาะไปนำกัน พี่น้อง ไปบัดนี้พี่น้อง พาไปต่อ สิมานบ่ เบิ่งขอนต่อไป ตามไปนำกัน สิมานนี่บ่เนี่ย ตามพี่น้องติดตาม เบิ่งขอนข้างหน้าพี่น้อง ไป ออกเลยขอนหนึ่ง โอ้ย ยังน้อยอยู่พี่น้อง ดอกบ่ทันใหญ่ อ้าว พี่น้อง มานี่แล้ว เต็มกระตอละกาดเลยพี่น้อง มีแต่เห็ดเสี้ยน แต่พี่น้อง แก่แล้วพี่น้อง ดี ปิ้งป่น โอ้ นี่อ่อนพี่น้อง เต็มกระตอเลย โอ้ ดอกใหญ่คักพี่น้อง หลายคัก เวลาเอาพี่น้อง ใช้มีดปาดเอา มันสิโป่งใหม่อีก ถ้ามันแก่แล้วบ่เป็นหยังพี่น้อง ถ้าดอกอ่อนใช้มีดปาด มันก็สิโป่งออกมาใหม่ที่เดิม คือเห็ดซี้นพี่น้อง โอ้ย แก่เบิดพี่น้อง พอดีไปปิ้งป่น แซ่บๆ หมานหมานหมานมื้อนี้ จนแก่เบิดอะ เห็ดซี้น ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง บาน โอ้ หลายๆ พี่น้อง โอ้ สับออก สับออกเลย ดอกใหญ่เนาะ ดังที่เก็บมาได้พี่น้อง มารวมกันไว้เฮือนพี่น้อง แต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเคยกินบ่ หรือว่าเฮ็ดหยังกินได้แน่ เอาไปปิ้งพี่น้อง ปิ้งมาป่นตัวแก่มัน เห็ดซี้นอ่อนๆ นี่ก็ไปต้ม หรือว่าไปแกงพี่น้อง แซ่บ นี่ดอกอ่อนๆ ไปต้มไปแกง เหมือนซี้นพี่น้อง นี่ที่หลังดำๆ ก็ไปปิ้ง เอาไปหมกไฟ มาป่น หมาน ผลงานมื้อนี้ หมานพี่น้อง ได้ส่ำนี้ ถือว่าหมานมื้อนี้ โชคดี นี่เห็ดปวก หรือว่าเห็ดโคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ว่าสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่น้องเบิ่ง บ๊ายบายพี่น้อง ไปนะ